ขวดเล็กจังเลยอะ หวังว่าอย่างน้อยจะอร่อยนะ โอ้โห
แน่นอนว่าอร่อย แต่ว่าของฉันได้เยอะกว่า แต่ว่าโซฟีโชคร้ายจริง
ได้ยังไงกันอ๋อแล้วมันคืออะไรเนี่ย
ๆ ฉันคิดผิดไป ส่วนของเธอมันใหญ่มาก
แน่นอนมันก็เจ๋งดีแต่ฉันอยากกินเจลลี่ไม่ใช่จมอยู่ในนี้ ให้ตายเถอะเจลลี่ของพวกเธอขวดใหญ่มากแต่ของฉันเล็กจิ๋วไม่อยากจะเทียบเลย
ไม่เห็นต้องเปรียบเทียบ เธอแค่ต้องกินมันเท่านั้น ส่วนฉันมีเจลลี่รสฮับบ้าบับบ้าขวดใหญ่
พวกเธอยังไม่เห็นของฉันเลยไง ไม่ใช่แค่ใหญ่มหึมาเท่านั้นนะ แต่ยังเป็นสีรุ้งอีกด้วย ทีน่าขวดจิ๋วของเธอดูตลกจังเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยที่สุดแน่นอน อืม อืม จริงๆด้วย ฉันไม่เคยลองเจลลี่รสคิทแคทมาก่อนเลย นี่มันสุดยอดมาก แต่ว่านะเจอเจลลี่ที่ก้นขวดออกมาได้ยังไงกัน ดูเหมือนต้องใช้ลิ้นช่วยมั้ง เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันติดนะ โอ้ อืม นี่เควนตินช่วยฉันหน่อยสิดึงขวดทีนะ เอาลิ้นของฉันออกมาให้หน่อย
แต่มันติดแน่นมากเลยอะ โอ้ ทีน่าฉันขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ฉันไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือลิ้นหลุดแล้ว
เยี่ยมมากหมายความว่าฉันได้เริ่มกินเจลลี่แล้ว มันมีเยอะมากและน่ากินสุดๆ ฉันจะกินให้หมดในครั้งเดียว นี่มันเจ๋งอะ มันมีรสฮับบ้าบับบ้าเราสามารถเป่าเป็นลูกโป่งได้ด้วย
โอ้ว้าวเจ๋งอะ
งั้นก็รับเนอะ
แบบนี้สนุกจังเลย เควนตินนายใช้หัวรับได้ไหม
ได้อยู่แล้ว โอ้ย ให้ตาย ตอนนี้ฉันเหนียวไปหมดเลยน่าขยะแขยง
งั้นก็ถึงตาฉันลองเจลลี่รสสกิทเทิลของจริงแล้ว ก่อนอื่นต้องบีบออกมาให้ได้ แต่มันไม่ง่ายเลย ไม่ได้ มันไม่ได้ผล ทีน่าเควนตินมานี่หน่อยสิ ฉันต้องการความช่วยเหลือ พวกเธอบีบขวดจากทั้งสองข้างนะ และฉันจะกินเจลลี่เอง
โอ้ได้เลย
โอ้ มันได้ผล น่ากินจังเลย
ฉันเหนื่อยแล้วเป็นยังไงบ้างเสร็จหรือยัง
อ่ะฮะ ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน โอ้ ดูเหมือนว่าโซฟีกำลังกลายร่างเป็นสีรุ้ง โอ้ใช่แล้ว โอ้ใช่ มีความสุขจังเลย ทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ โอ้ ดูเหมือนว่าฉันป่วยเป็นอะไรสักอย่างอะ
อย่างน้อยเธอก็ได้ลองเจลลี่แสนอร่อยนะ โอ้ว้าวต้องอย่างนี้สิไอศครีมถังใหญ่ แต่จริงๆมันคือ รสบรอกโคลี มันไม่อร่อยเลยสักนิด
ฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้ถังเล็กแบบนี้ โอ้ยแต่ยังน่าขยะแขยงอยู่ดี ก็ได้ฉันคิดว่าแค่ช้อนเดียวก็หมดแล้ว แค่ต้องตักไอศครีมออกมาให้ได้ โอ้ ไปผิดทางนิดหน่อย ต้องลงมา 2-3 เซน พอกันทีฉันทิ้งดีกว่า
ได้ไงแล้วใครจะกินล่ะเธอต้องลองนะมันคือ challenge
กดบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันเกลียดบรอกโคลี่อะ โอ้ยมันทำให้ฉันรู้สึกป่วย ฉันอยากจะอ้วกแล้วนี่มันแย่ที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อนเลยพวกเธอฉันไม่แนะนำให้ลองนะโซฟีตอนนี้ตาเธอแล้วจินตนาการได้เลยมันต้องน่าขยะแขยงแค่ไหน งั้นฉันจะลองชิมก่อนสักนิ้วหนึ่ง โอ้เหม็นเขียวเป็นบ้า มันยากมากๆที่จะกินไอศครีมรสผักแบบนี้ต้องคิดอะไรสักอย่างฉันนึกออกแล้ว ต้องลองได้ของอร่อยแบบนี้แหละ ด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต จากนั้นใส่วิปครีม ตามด้วย sprinkle สีรุ้ง ป๊อกกี้ และสตรอเบอรี่ ว้าวมันดูน่ากินจังเลย เหมือนคนละเรื่อง เอาล่ะมาลองกัน มันรสชาติดีมาก แบบนี้ให้กินทั้งถังก็ยังได้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ ฉันมีความสุขเร็วเกินไปอะ ดูเหมือนว่าฉันจะกั้นไม่ไหวแล้วฉันรู้สึกแย่มาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเอง ปิดปากไว้ก็พอ โอ้ยแย่จังที่ฉันมีชะตากรรมแบบเดียวกับเธอเราอยู่ข้างหน้า แต่ฉันเป็นลูกผู้ชาย ฉันแข็งแกร่งฉันต้องรับมือได้ ฉันไม่กลัวไอศครีมแบบนี้หรอก รู้สึกเหมือนมีคนเปิดหน้าต่างอะทำไมในนี้หนาวจัง ฉันรู้สึกหนาวมากฉันต้องการไดร์เป่าผมทำให้อุ่นนะ แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย โอ้แล้วทำไมเราไม่ใช้มันละลายไอศครีมล่ะ แบบนี้ก็ไม่ต้องกินแบบเย็นๆแล้วและมันยิ่งกินได้ง่ายมากขึ้นด้วยเพราะเราจะดื่มมัน โอ้กินเหม็นมากอยู่ดีแต่ไม่เป็นไร ฉันสามารถจัดการกับของเหลวเหม็นเขียวนี่ให้ได้ แค่ต้องลอง น่าขยะแขยง ก็ได้ฉันต้องดื่มให้หมดในครั้งเดียว
เควนติน โอ้ มันไม่สำเร็จแต่กดไลค์ให้ความพยายามนะ
สาวๆปิดจมูกไว้ เพราะกลิ่นมันแย่มาก
และอีกครั้งฉันได้ของอร่อยที่เล็กที่สุด
ส่วนฉันได้น้ำแก้วใหญ่กว่า
แต่ของฉันใหญ่ที่สุดเลย เพื่อนๆฉันเราไม่ไหวแล้วอยากดื่มมัน เพราะงั้นรีบจัดการเร็วเข้าทีนะ ก็ได้ งั้นมาเริ่มกัน ฉันว่าฉันสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว อร่อย โอ้แปลกจังเลย มีผลข้างเคียงด้วย แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีนะ เควนตินตอนนี้ก็นาย
สบายมาก การดื่มด้วยหลอดมันใช้เวลานานเกินไป ฉันใช้วิธีแบบดั้งเดิมดีกว่า อร่อยจังเลย โอ้ ดูนี่สิ ฉันกลายเป็นสีม่วงอะ เป็นน้ำที่เจ๋งจริงๆ เหมือนยาวิเศษเลย โซฟี ตอนนี้เหลือแค่เธอแล้ว
ในที่สุด ฉันหิวน้ำมากๆ ฉันสามารถดื่มให้หมดในอึกเดียว อร่อยจังเลย โอ้ มีบางอย่างผิดปกติกับฉันนะ ดูเหมือนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น
น่ากลัว โซฟีกลายเป็น
เดี๋ยวก่อนพวกเธอจะไปไหนกัน รอด้วย ฉันคือโซฟีเองนะ
ดูเหมือนว่าฉันจะเป็นคนแรกที่ได้กินป๊อปคอร์นของฉันมันเล็กที่สุดอะ
ส่วนของฉันใหญ่มาก ส่วนฉันพอใจกับขนาดปกตินะ
เอาล่ะ ฉันมีแหนบด้วย และเม็ดข้าวโพดแค่เม็ดเดียว และฉันก็รู้วิธีการเปลี่ยนมันให้เป็นป๊อปคอร์นแล้วล่ะ ฉันแค่ต้องการแว่นขยายเพื่อรวมแสงอาทิตย์ จากนั้นก็รอให้แสงแดดทำงาน และเราจะได้ เม็ดข้าวโพดที่ร้อนขึ้น และมันก็จะกลายเป็นป๊อปคอร์นแสนอร่อย กลิ่นหอมน่ากินเวอร์ อย่างนี้ต้องลอง อร่อยจัง และแน่นอนว่าอย่างเซ็งที่มีแค่อันเดียวอะ โซฟีตอนนี้ตาเธอลองป๊อปคอร์นแล้ว
ได้เลยป๊อปคอร์นแต่ต้องทำยังไงอะ โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง เครื่องปิ้งขนมปังมันมีความร้อนสูงมาก ใส่เม็ดเข้าไป แล้วมันจะระเบิดเป็นป๊อปคอร์นในไม่ช้า เอาละเอาละ โอ้โห ใช่แล้วไม่ใช่แค่ระเบิดออกมาเท่านั้นแต่ยังออกมาเป็นแผ่นด้วย สุดยอดไปเลยเออเควนตินขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะเอาล่ะมาลองกัน อือหือ นี่มันอร่อยมากๆทีน่าเธอต้องชอบแน่นอน งั้นฉันเริ่มเดี๋ยวนี้เลย งั้นเดี๋ยวฉันกลับมานะ ฉันมีธัญพืชเยอะมากเพราะงั้นฉันก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีเตาอบ ใส่เข้าไปแล้วก็รอให้มันสุก ตอนนี้ก็มาเล่นเกมรอสักหน่อย ใช่แล้วฉันต้องชนะ เอานี่ไปเลย นี่มันกี่อะไรกันเนี่ย โอ้ป๊อปคอร์นของฉันเอง มันพร้อมแล้ว
เป่ายิงชุบ เกิดอะไรขึ้นพายุป๊อปคอร์นถล่มงั้นเหรอ
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงกันนะ แต่มันมีพอสำหรับทุกคนนะเร็วเข้า กด subscribe ช่องของเราเธอจะได้ไม่พลาด challenge สนุกแบบนี้ และมันยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้นนะ เพราะงั้นอยู่กับเราอย่าไปไหนนะ